การประชุมฉุกเฉินของนาโต้ก็ถูกจับตามองนะคะโดยเฉพาะแถลงการที่ออกมาซึ่งก็มีบางประโยคที่ระบุถึงรัสเซียและเบลารุสเป็นการประณามการกระทำของรัสเซียและเบลารุสที่สนับสนุนรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนและเตือนไปถึงประเทศจีนด้วยว่าอย่าให้ความช่วยเหลือกับรัสเซียเพราะจะทำให้เกิดผลกระทบตามมาซึ่งก็ทำให้มีปฏิกิริยาตอบโต้จากทางจีนด้วยค่ะ เว็บไซต์ Global Times สื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนเผยแพร่บทความที่ระบุว่าจีนไม่เห็นด้วยกับข้อกล่าวหาที่ไร้หลักฐานของบรรดาผู้นำนาโต และเรียกร้องให้นาโตส่องกระจกสะท้อนตัวเอง โดยย้ำว่าจีนจะไม่ยอมรับความคิดแบบสงครามเย็น บทความนี้อ้างคำพูดของโฆษกเอกอัครราชทูตจีนประจำสหภาพยุโรปเพื่อตอบโต้แถลงการณ์ของนาโตที่พาดพิงถึงจีน บทความได้ระบุว่า 24 มีนาคมเมื่อ 23 ปีที่แล้วนาโต้ทิ้งระเบิดใส่ยูโกสลาเวียมีคนเสียชีวิตจำนวนมากและมีคนจีนรวมอยู่ด้วยจึงต้องไม่ลืมบาดแผลทางประวัติศาสตร์ บทความของ Global Times รายงานด้วยว่าบรรดาผู้นำนาโต้ออกแถลงการร่วมในการประชุมฉุกเฉินโดยเรียกร้องให้ทุกประเทศรวมถึงจีนเคารพระเบียบนานาชาติรวมถึงหลักการเรื่องอธิปไตยและเคารพในเขตแดนตามที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติและจะต้องหลีกเลี่ยงการสนับสนุนรัสเซียและแสดงความเป็นห่วงที่จีนอาจจะเข้าไปช่วยสนับสนุนรัสเซีย เมื่อวานนี้ก่อนที่นาโต้จะเริ่มประชุมโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่า ควรที่จะแก้ปัญหาด้วยการคุยกันเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ
本身就是在散布。
รัสเซียด้วย
中方始终本着欧洲各国应当秉持战略自主原则，同包括俄乌在内的相关国家一道，本着安全不可分割精神，通过对话谈判，构建均衡、有效、可持续的欧洲安全架构。美国和北约也应当同俄开展对话，解开乌克兰危机背后的症结。
ย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วค่ะประธานาธิบดีโจไบเดนได้คุยโทรศัพท์หารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและได้เตือนผู้นำจีนไปแล้วว่าจะเกิดผลกระทบตามมาถ้าให้ความช่วยเหลือรัสเซีย ในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนอกรอบการประชุมนาโต้ที่กรุงบรัสเซลส์ผู้นำสหรัฐระบุว่าสีจิ้นผิงเข้าใจว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของจีนผูกกับตะวันตกไม่ใช่รัสเซีย ไบเดนย้ำด้วยว่าบอกกับสีจิ้นผิงว่าอาจจะเพลี่ยงพล้ำถ้าจีนเดินหน้าให้ความช่วยเหลือรัสเซีย สหรัฐเตือนจีนอย่างต่อเนื่องหลายสัปดาห์เรื่องที่อาจจะให้ความช่วยเหลือทางทหารต่อรัสเซีย ขณะที่สื่อตะวันตกก็รายงานเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้จีนงดออกเสียงในการลงมติของสหประชาชาติเรื่องประณามรัสเซีย และเมื่อวันพุธที่ผ่านมาจีนสนับสนุนร่างของรัสเซียเรื่องการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมต่อยูเครน ซึ่งชาติตะวันตกไม่ได้รับร่างมีเพียงจีนและรัสเซียเท่านั้นที่รับร่างนี้ ขณะที่ สมาชิก คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ 13 ประเทศไม่ได้รับร่างที่นำเสนอเรื่องนี้ค่ะ